สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Chotika Tarot นะคะ และแล้วก็มาถึงดวงความรักเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับคลิปนี้เป็นของคนที่เกิดในราศีกุมภ์นะคะ หรือว่าอยู่ในลัคนาราศีกุมภ์ตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ หรือถ้าเกิดใครไม่ทราบลัคนาหรือไม่ทราบราศีใดๆก็ตาม ไม่มั่นใจนะคะ ก็สามารถดูตรงคำอธิบายข้างล่างนี้นะคะ เพื่อดูว่าตรงกับราศีอะไรนะคะ จากนั้นก็ สามารถเลือกดูคลิปต่างๆนะคะ ที่โชว์ได้อัปโหลดไว้ได้เลยนะคะ การดูดวงนี้นะคะ โชว์จะเลือกดูตามสถานะนะคะ ก็จะมีทั้งของคนที่มีคู่มีแฟนแล้วที่ยังไม่ได้แต่งงาน ไม่ได้สมรส ยังไม่ได้มีบุตรด้วยกันนะคะ แล้วก็ของคนที่โสดนะคะ ก็จะแบ่งเป็นสองประเภท ก็คือคนโสดที่ยังไม่มีใครเลยนะคะ ที่มาเข้ามาให้ได้กระชุ่มกระชวยหัวใจนะคะ กับคนโสดที่มีคนคุยแล้วนะคะ แล้วก็สถานะของคนที่แต่งงานแล้วสมรสแล้วนะคะ หรือว่าเราสองคนอยู่กันในสถานะของสามีภรรยาเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้าง หรือแม้กระทั่งเรื่องครอบครัวของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างก็อยากรู้อะเนาะอืมแล้วก็อีกสถานะหนึ่งนะคะที่ไม่พูดไม่ได้เลย ก็เป็นของคนที่เพิ่งจบความสัมพันธ์มานะคะ ก็อยากรู้แต่ไม่อยากถามนะคะ ว่าเขาเป็นยังไงบ้างสบายดีหรือยังฮีลตัวเองได้หรือยังลืมฉันไปแล้วหรือยังนะคะ แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์เนี่ยมีแนวโน้มเป็นไปในทิศทางไหน เราจะจบแบบจากกันไปเลยไหม หรือว่ามีโอกาส return หรือเปล่านะคะ แล้วก็เรื่องที่ค้างคาใจกันอยู่เนี่ยมีโอกาสกลับมาเคลียร์ใจอะไรกันไหมนะคะ เพื่อที่แบบ จะได้แบบจบแบบไม่ต้องมีเรื่องที่ค้างคาหรือกังวลใจอะไรเป็นพันธะผูกพันอะไรกันนะเนาะ อ่าแล้วก็นะคะฝาก Facebook Fanpage นิดนึงนะคะ Chotika Tarot ค่ะ ก็วางแผนระยะยาวไว้ว่าจะทำเป็นดวงรายวันรายปักษ์รายสัปดาห์ต่างๆ อย่าลืมกดเข้าเอ่อเข้าไปกดไลค์แล้วก็กด See First ให้โชว์ด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันที่คนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะ ที่ยังไม่ได้แต่งงานยังไม่ได้สมรสยังไม่มีบุตรด้วยกันนะคะ เอาเป็นว่าเป็นคู่รักไปไหนมาไหนด้วยกัน หรือนะคะอาจจะติดต่อสื่อสารระยะไกลแล้วเราตกลงปลงใจหรือว่าเราทั้งคู่นะคะ รู้ดีทราบกันดีว่าอยู่กันในสถานะไหนเนาะช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะแฮปปี้ดีหรือเปล่าหรือมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไหมมีอะไรจะต้องรู้ต้องทราบก่อนที่จะเข้าเดือนธันวาคมนี้บ้างไหมนะคะ อ่ะ ได้ไพ่ The Lovers ค่ะ Lovers Lovers เนี่ยเป็นได้ทั้งความหมายที่เป็นด้านบวกแล้วก็เป็นความหมายด้านลบได้เหมือนกันต้องรอดูไพ่ประกอบอื่นๆนะคะ Lovers ก็แน่นอนว่าเกี่ยวกับความรักค่ะ ต่อไปเป็นไพ่ Temperance ค่ะ Temperance หมายถึงสมดุลดุลยภาพนะคะ แล้วก็เป็นในเรื่องของการประคับประคองความสัมพันธ์ต่างๆด้วย อ่า Nine Swords ค่ะ เก้าดาบนะคะ เป็นไพ่เกี่ยวกับความเครียดความวิตกกังวลนะคะ เก็บเอาไปฝันร้าย เก็บเอาไปคิดมาก วุ่นวายใจนะคะ ช่วงนี้แบบค่อนข้างกระวนกระวายใจ ต่อไปเป็นไพ่ Queen of Chalice ค่ะ ราชินีถือถ้วยหรือราชินีถ้วยนะคะ เป็นไพ่ Prince of Pentacles ค่ะ เด็กเหรียญนะคะ เป็นเด็กผู้ชายถือเหรียญ <coughs> Five Swords ค่ะ ไพ่สรุปเป็น Five Swords นะคะ ห้าดาบ การละความพยายาม การไม่สู้ต่อละ การแบบพอละ หยุดละ เหนื่อยละ ไม่เอาละ อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าถามว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ ชมมองว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์เนี่ยที่แบบอาจจะคิดไปเองนะคะ เอ่อ คิดมากไปเอง ฟุ้งซ่านไปเองนะ เพราะว่าเราอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาให้กันนะคะ เพราะว่าเอาไปโฟกัสในเรื่องอื่นๆมากกว่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพื่อนฝูงเรื่องการสังสรรค์หรือพบปะผู้คนต่างๆนะคะ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยค่อนข้างที่จะคิดมาก ค่อนข้างที่จะวิตกกังวลนะคะ แต่ก็ยังพยายามที่จะประคับประคองสถานะของความสัมพันธ์ไว้นะคะ ไม่ได้แบบหายไปแบบจบกันไปหรืออะไรนะคะ เพียงแต่ว่าคิดมากนะคะ อย่าเลย อย่าคิดมากเลยนะคะ คือเขาก็ไม่ได้ไปทำอะไรที่มันเสียหายหรือทำอะไรที่มันไม่ดีนะคะ โชก็มองว่า บางทีคุณอาจจะคิดได้นะคะ หรือว่าคนคนนั้นอาจจะคิดได้ทีหลังว่าแบบ เออ เราก็ไม่ควรที่จะมาคิดมากหรือมาเสียใจอะไรพวกนี้นะคะ ก็ยังอยากรักษาความสัมพันธ์อยู่ ทำให้ก็ไม่ได้มีเรื่องทะเลาะอะไรหรอกนะคะ ค่อนข้างดีนะ ไม่ได้ทะเลาะ เพียงแต่จะมีคนที่แบบวิตกกังวลคิดมากนะคะ อาจจะคิดมากฟุ้งซ่านอยู่คนเดียวก็ได้นะคะ ไม่ได้เอามาทะเลาะกันนะคะอืม ต่อไปนะคะเป็นของคนที่โสดนะ เราจะเริ่มจากคนที่โสด โสดสนิทเลย โสดไม่มีคนคุยเลยนะคะ ช่วงนี้อยากจะมีคนเข้ามาให้ได้กระชุ่มกระชวยหัวใจจะมีใครเข้ามาบ้างไหมนะคะ หรือถ้าตัวคุณนะคะกำลังแอบชอบแอบมองใครอยู่จะเข้าหาเขาในช่วงนี้เนี่ย เป็นจังหวะและโอกาสที่ดีที่จะเข้าหาเขาไหมนะคะ ถ้าเข้าไปแล้วเขาจะตอบสนองดีหรือเปล่า หรือว่าเอ่อตอบสนองไม่ดีช่วงนี้เนี่ยยังไม่ไม่แนะนำให้เข้าหรือเปล่าหรือยังไงนะคะ ก็ขอดูนิดนึงนะคะสำหรับคนที่โสดแบบโสดสนิทเลยช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ดีหรือเปล่านะคะ อืม ได้ไพ่ The Devil ค่ะ Devil มาใบแรกเลยอะนะ แต่ต้องรอดูไพ่อื่นๆประกอบก่อนนะ ว่าพี่ไพ่อยากจะบอกแบบประมาณไหนนะคะ ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์ของคนโสดนะ ที่แบบโสดสนิทเลยเนาะ ได้ไพ่ The Wheel ค่ะ The Wheel เป็นไพ่กงล้อนะคะ เป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือการเพิ่งจบบางสิ่งบางอย่างนะ แล้วก็จะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ Eight Chalice ค่ะ แปด ถ้วยนะคะ แปด ถ้วย ถ้วยตั้งอยู่ ถ้วยแบบค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ ก็เปรียบเสมือนความรักที่มีให้มากมาย แต่ก็หันหลังให้ดีกว่านะคะ ต่อไปเป็นไพ่ Ten Swords ค่ะ สิบ ดาบนะคะ สิบ ดาบเนี่ยก็หมายถึงความเจ็บปวด ความรวดร้าวทรวงในเหลือเกินนะคะ เหมือนมีดาบ สิบ เล่มนะคะ ปักอยู่ที่กลางอกของเรา หรือว่าเป็นการจบของบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะ อืม ต่อไปเป็นไพ่ Princess of Pentacles เด็กเหรียญนะคะ เป็นเด็กผู้หญิงถือเหรียญ ก็ยังแอบส่องแอบมองอยู่นะ ไม่ได้หายไปไหนนะคะ และไพ่สรุปเป็นไพ่ Seven Pentacles เจ็ดเหรียญนะคะ ก็ อะไรที่เราหว่านลงไปนะคะ เมล็ดพืชพันธุ์ต่างๆที่เราหว่านลงไปเนี่ย ผลมันยังไม่ออกมาหรอกนะ แต่ว่ามันมีแน่ๆนะคะ ก็คือบางสิ่งบางอย่างที่เราลงทุนลงแรงไปอ่ะ อาจจะต้องรอนิดนึงนะคะอืม ถ้าถามว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่โสดสนิทเลยเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยเข้าหาเขาดีไหม หรือว่าจะมีใครเข้าหาคุณหรือเปล่า ชมมองว่า มันเจอกันไม่ค่อยดีอะนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการชอบกันหรือว่าความรักความรู้สึกดีๆให้ต่อกันเนี่ย ก็ขอปฏิเสธไปก่อนนะ เพราะอะไรนะคะ มีแนวโน้มเป็นในเรื่องของ การที่มีมากกว่าสองคนในความสัมพันธ์นะคะ เราอาจจะแอบชอบเขาทั้งๆที่เขามีคู่หรืออะไรใดๆก็ตามเนี่ยอยู่แล้ว หรือว่าเขาแบบ กำลังที่จะมั่นหมายหรืออะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ มันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเจอกันได้ที่ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยถูกเวลา ไม่ค่อยถูกจังหวะ ไม่ค่อยถูกโอกาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้มีใครคนนึง คนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์เนี้ยก้าวเดินออกไปนะคะ อาจจะเป็นตัวเราก็ได้ที่แบบมีคนคนของเราอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้จบกันดีก็มาคุยนะคะ ก็มีแนวโน้มว่าอาจจะห่างหายกันไปนะ ห่างหายกันไปกับคนที่แบบเรากำลัง อยากจะคุยกับเขาคนนี้นะคะ ก็อยากจะทำให้มันถูกต้องแหละ แต่ก็แอบส่องแอบมองอยู่นะ ไม่ได้แบบหายไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ไม่ได้แบบอยากจะเข้าหา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ ไม่ได้อยากจะเป็นคนคุยอะไร แม้ว่าจะเป็นการคุยที่แบบ เออ เขา เขาคนนั้นจะกำลังจะจบความสัมพันธ์หรือใดๆก็ตามนะคะ ก็เอาเป็นว่าในช่วงนี้ไม่ใช่จังหวะเวลาที่ดีที่แบบจะเข้าหาใคร หรือถ้าจะเข้าหาใครจริงๆอะให้ดูให้ดีๆนิดนึงว่าเขามีคู่ของเขาแล้วหรือเปล่า ถ้าเกิดคุณไม่อยากไปซ้อนอะไรใครอะ ให้ดูดีๆนิดนึงนะคะอ่ะมีไพ่แจ้งเตือนขึ้นมาประมาณนี้เพราะว่าเป็นไพ่เดวิลขึ้นใบแรกเลยนะคะชูก็ต้องบอกนิดนึงนะคะไม่ได้บัฟหรือว่าไม่ได้บล็อกอะไรใครนะคะก็ดูให้ดีๆนะไม่ใช่แค่คุณคนโสดคนเดียวทุกๆสถานะความสัมพันธ์นะคะก็ค่อยๆดูค่อยๆพูดค่อยๆจาค่อยๆคุยกันไปนะคะ อ่ะเอาล่ะต่อไปนะคะเป็นของคนโสดเหมือนกันแต่เป็นคนโสดที่มีคนคุยแล้วไม่ว่าคุณจะคุยสิบคนยี่สิบคนสามสิบคนใดๆก็ตามนะคะเชื่อว่าคุณน่ะจะเลือกมาดูแค่คนเดียวนะหรือว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกมากที่สุดนะคะกับใคร แค่คนใดคนหนึ่งเท่านั้นนะคะ อยากรู้ว่าเรากับเขาคนนั้นน่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ โอกาสพัฒนาความสัมพันธ์เป็นได้มากกว่าแค่คนคุยหรือเปล่านะหรือว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรือมีอะไรที่เราต้องรู้นะคะ เพื่อที่จะเอาไป ปรับเพื่อป้องกันในอนาคตได้บ้างไหมนะคะอืมช่วงนี้สถานะของความสัมพันธ์ของคนที่มีคนคุยแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ได้ไพ่ Seven Chalice ค่ะเจ็ดถ้วยนะคะเจ็ดถ้วยเป็นไพ่ของการเลือกหรือทางเลือกต่างๆ ที่แบบอาจจะมีมากกว่าหนึ่งทางนะคะ หรือว่าเป็นไพ่ของการสับสนวุ่นวายใจยังไม่ตัดสินใจใดๆนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ The Priest ค่ะ เป็นไพ่บาทบาทหลวงนะคะ หรือว่าเป็นไพ่พระค่ะ ก็เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับศีลธรรมจรรยาหรือพิธีกรรมพิธีรีตองต่างๆนะคะ อืม แล้วก็ไพ่ Queen of Chalice ค่ะ ราชินีถ้วยนะคะ ราชินีถือถ้วย ก็เป็นไพ่เกี่ยวกับแบบ เขาเรียกว่าอะไร ค่อนข้างที่จะมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นๆนะคะ ค่อนข้างที่จะ friendly หรือว่าเรียกในอย่างหนึ่งว่าค่อนข้างที่จะเป็นมิตรนะคะอืมแล้วก็ได้ไพ่ Princess of Swords ค่ะ เด็กดาบ เป็นเด็กผู้หญิงถือดาบนะคะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารกัน พูดคุยกันไม่รู้เรื่อง หรือว่าการที่แบบเอาอุปกรณ์ติดต่อสื่อสารมีปัญหาอะไรพวกนี้ได้หมดนะคะ ในไพ่ The Fool The Fool เนี่ย ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็แปลว่าคนโง่นะคะ ก็คืออาจจะยังสับสนวุ่นวาย ไม่รู้จะไปในทิศทางไหนต่อ หรือว่าไม่รู้จะพูดจะคุยอะไร อธิบายยังไงไม่ออกนะคะ แล้วก็ไพ่สรุปนะคะ เป็นไพ่ Eight Pentacles ค่ะ แปดเหรียญนะคะ แปดเหรียญเนี่ยเป็นการแบบทำบางสิ่งบางอย่างเนี่ยค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเกิดความชำนิชำนาญหรือว่าความรักที่มันโอเคมากกว่านี้ ฉะนั้นเนี่ยมันจะแปลได้ว่าในช่วงนี้ถ้าเกิดคุณยังไม่ได้แบบตกลงปรงใจกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าต่างคนต่างไม่ได้คุยกันแค่สองคน แต่ว่าชัดเจนต่อกันว่าแบบเออเราคุยกับเธอมากกว่านั้นนั่นนี่นู่นอะไรต่างๆนะคะ โอกาสตกลงปรงใจมีไหม ในระยะยาวนะโชมองว่ามีนะคะ แต่แบบ ช่วงนี้มันยังไม่ชัดเจนอะเพราะอะไร เพราะมันมีใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะแพรวพราวในเสน่ห์ราคะมากเลยนะคะ ก็อาจจะมีคนเข้าหาเยอะนะ ก็เลยดูเหมือนกับว่ามันมันมันไม่ชัดเจนสักที มันไม่มั่นคงสักที จะไปข้างหน้ามากมายในตอนนี้ยังไม่ได้ ก็เลยแบบสับสนว่าจะเอายังไงกันแน่นะคะ ก็มีคำถามเยอะแยะมากมาย เอาเป็นว่าช่วงนี้คุยคุยกันได้ คุยกันต่อ คุยกันไปในระยะยาวได้ ศึกษาดูใจกันได้เรื่อยๆนะคะ แต่จะยังไม่มีการเลือกหรือยังไม่ได้มีการตัดสินใจใดๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรือว่าสานความสัมพันธ์ที่มันดูอาจจะชัดเจนมากขึ้น หรือว่าแนะนำให้เพื่อนรู้จักอะไรพวกนี้มันยังไม่ไม่ได้ชัดเจนในระดับนั้น แต่เอาเป็นว่าคุยได้นะคะ ไม่ได้แบบมีความรู้สึกที่มันเป็นลบหรืออะไรนะ ก็ขอให้สมหวังละกันนะคะ อืม ต่อไปนะคะเป็นของคนที่แบบเราสองคนเนี่ยตกลงกันแล้วว่าจะอยู่กันในสถานะของสามีภรรยากันนะคะ หรือว่าเป็นคนที่แต่งงานกันแล้ว หรือว่าจดทะเบียนสมรสอะไรต่างๆกันแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่แบบมีบุตรธิดาอะไรด้วยกัน หรือว่าไม่มีก็ได้นะคะ ช่วงนี้เนี่ยความรักความสัมพันธ์ของเรา หรือว่าในเรื่องของครอบครัวเราเนี่ย มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไหมหรือมีอะไรจะต้องรู้ต้องทราบบ้างหรือเปล่านะคะ ในช่วงนี้นะคะ มีอะไรที่เราจะต้องรู้ก่อนเข้าเดือนธันวาคมนี้ไหมนะคะ มีในเรื่องของคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่านะหลายคนอยากรู้นะคะ ได้ Princess of Swords ค่ะ เด็กดาบเป็นเด็กผู้หญิงถือดาบนะคะ Princess of Swords ต่อไปเป็นไพ่ Six Chalice ค่ะ หกถ้วยนะคะ หกถ้วยเป็นไพ่แบบการที่ประสบการณ์เก่าๆย้อนกลับมาเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าการพบปะเพื่อนฝูงนะคะ คนเก่าๆ คนรักเก่าๆนะคะ อะไรก็ได้ที่แบบเคยปฏิสัมพันธ์นะคะ หรือเคยรู้จักพบปะกันในอดีตนะคะ อาจจะกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ Four Pentacles ค่ะ สี่เหรียญนะคะ สี่เหรียญก็เป็นไพ่แบบความหวงแหนนะคะ หรือความระเน็ดระหนีนะในช่วงนี้นะคะ หรืออาจจะแปลได้ว่าแบบความเป็นห่วงเป็นใยก็ได้นะคะ ต่อไปเป็นไพ่ The Fool ค่ะ The Fool เป็นไพ่แบบเกี่ยวกับความโง่นะคะ หรือว่าความสับสนวุ่นวายใจยังไม่ได้ตัดสินใจใดๆทั้งสิ้น เพราะว่ายังงมทางไม่ถูกอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ The Chariot ค่ะ The Chariot เนี่ยเป็นไพ่แห่งนักนักรบสงครามนะคะ ที่แบบ กำลังมุมานะมุ่งมั่นนะคะ มุทะลุไปข้างหน้ามากๆนะคะ หน้าตาบ่งบอกถึงแบบ ความพยายามนะคะ แล้วก็ความมุมานะมุทะลุต่างๆนะคะ อยากจะทำอันนี้ให้สำเร็จก็จะต้องทำให้ได้นะคะอ่ะต่อไปนะคะเป็นไพ่ Nine Pentacles ค่ะ เก้าเหรียญนะคะ เก้าเหรียญก็เป็นในเรื่องของความสุขแหละนะคะ ถึงแม้ว่าแบบมันอาจจะไม่ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือคุณอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ หรืออาจจะแปลได้ว่าคุณอาจจะต้องห่างกันนิดนึงในช่วงนี้นะคะ เพราะว่า มีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย ที่อาจจะต้องแบบทำหน้าที่นะคะ อะไรของตัวเองที่ค่อนข้างที่จะตั้งใจอ่ะอาจจะเป็นการงานก็ได้นะคะ ที่แบบช่วงนี้อาจจะต้องขยันขันแข็งเป็นพิเศษ เพราะว่าช่วงแบบปิดไตรมาสสุดท้ายแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องแบบมีความขยันนิดนึงนะคะทำให้แบบรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะห่างเหินกันกับคนรักหรือภรรยาหรือว่าครอบครัวไปนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ก็เป็นความสุขในระดับหนึ่งในระดับที่ดีในความสัมพันธ์นั่นแหละนะอืมในแล้วก็ในเรื่องของการเงินเชอต้องพูดนิดนึงนะคะ ช่วงนี้อาจจะตึงมือกันนิดนึงหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะ ถ้าเกิดว่าไม่ไม่ได้เป็นในเรื่องของการเงินอาจจะเป็นแบบในเรื่องของแบบการพยายามหึงหวงกันมากกว่าปกติก็ได้นะคะ ซึ่งมันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตแล้วมันไม่ดีอะถ้าเกิดคุณรู้ว่ามันไม่ดีแล้วนะคะ คุณก็อาจจะ ปรับกันนิดนึงนะ ถ้ารู้ตัวนะว่าแบบเออช่วงนี้หึงกันมากเกินไปหรือเปล่า เราแบบเราไม่โอเคกับเรื่องนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองค่อยๆปรับกันนิดนึงนะคะ แต่ว่าชมมองว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่ที่ทำให้ทะเลาะกันน่ะ มันอาจจะเป็นเล็กๆน้อยๆที่ทำแบบทำให้มีสีสันในการดำเนินชีวิตก็ได้นะคะ ในเรื่องของความหึงหวงเนี่ยอาจจะเป็นแบบ การที่เขาต้องหรือใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ อาจจะเป็นตัวเราก็ได้นะ ต้องไปเจอใครในอดีตนะคะ อาจจะเป็นแฟนเก่าคนรักเก่าเพื่อนฝูงเก่าๆอะไรต่างๆนะ อืมนะคะทำให้แบบเราคิดมากหรือว่าใครคนใดคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์เนี่ยคิดมากนะคะ ก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพียงแต่ว่าแบบมีคนที่ เออคิดมากหรือว่าอาจจะพยายามแบบหึงหวงอะไรที่มันมากกว่าที่ควรจะเป็นนะเนาะอืมก็ค่อยๆดูดีๆแล้วกันนะคะ แล้วก็ค่อยๆพูดค่อยๆคุยกันเนาะ อย่าแบบใช้อารมณ์เยอะเกินไปนะคะ เอาว่าช่วงนี้ดีเพียงแต่คุณอาจจะห่างกันนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ ต่อไปค่ะเป็นของคนที่ <coughs> เพิ่งจบความสัมพันธ์มานะคะ หรือว่าอาจจะจบกันมาพักนึงละ แต่เรายัง move on ไม่ได้ เรายังไม่รู้ว่าเออเขาเป็นยังไงนะคะ หรือว่าเรายังไม่รู้ว่าเราควรจะตัดใจได้แล้ว หรือว่าเราควรจะรอเขาดีนั่นนี่นู่นนะคะ เอาเป็นว่านะคะ ก็ลองดูช่วงนี้ก่อนก็ได้ แต่ถ้าเกิดใครนะคะ ดูแล้วมันยังแบบ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเป็นของตัวเองหรือเปล่า ก็สามารถ แอดไลน์ Official เข้ามาสอบถามได้ที่ ไลน์ แอดนะคะ หกหกสี่ เอ็น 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 เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะคะ มีเครื่องหมายแอดข้างหน้านะคะ หกหกสี่ เอ็น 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 เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะคะ N Norway นะคะ สาม ตัว แล้วก็ X สอง ตัวค่ะ X เนี่ยคือ X-ray นะคะ อ่า ก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามในเรื่องของอัตราค่าดูดวงต่างๆได้ แล้วโชว์ก็ไม่ได้ดูแค่เรื่องความรักนะ โชว์ดูเรื่องการงานการเงินสุขภาพโชคลาภต่างๆเหมือนกัน ก็ลองสอบถามเข้ามาก่อนได้นะ ในเรื่องที่คุณแบบไม่รู้ว่าจะถามโชว์แล้วแบบโชว์เปิดไพ่ดูให้ได้ไหมนะคะ ก็ลองถามได้นะคะ กลับมาที่เรื่องของการดูดวงนี้โชว์ดูยังไงนะคะ โชว์ก็จะเปิดไพ่นะคะ เปิดไพ่เป็นไพ่แบบแนวความรู้สึกของเขานะคะ ตัวตอนนี้ตัวเขาเป็นยังไงบ้างก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็จะเปิดไพ่ของตัวคุณนะคะ โดยที่เรื่องราวระหว่างไพ่ตัวคุณกับตัวเขาเนี่ยอาจจะสลับกันได้ ก็ลองดูนะคะว่าอันไหนเข้ากับเรามากกว่ากัน แล้วก็ไพ่อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นของเขานะคะ แล้วก็จากนั้นโชว์จะเปิดไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์นะ เพื่อดูว่าเราเนี่ย มีโอกาส return ไหมหรือจบกันไปเลยนะคะ หรือยังมีโอกาสที่จะกลับมาเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหาหรือว่า เคลียร์ในเรื่องพันธะผูกพันที่เรามีต่อกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกเรื่องหนี้หรือว่าเรื่องการเงินธุรกรรมธุรกิจต่างๆนะคะอืมแล้วก็จะอธิบายไพ่ทีหลังทีเดียวนะคะ หลังจากเปิดไพ่นะโชว์ถึงจะอธิบายไพ่ทีเดียวนะ แล้วก็อธิบายไพ่เสร็จโชว์ก็จะเปิดไพ่ Romance Angel Oracle เพื่อเป็นไพ่แนะนำสำหรับตัวคุณ คนที่อยากรู้แต่ไม่อยากถามนี่แหละนะคะ ว่าไพ่อยากให้คุณรอไหม หรือว่า เชิดสวยเชิดหล่อเดินหน้าต่อได้แล้วนะคะ ไม่ต้องรอแล้วหรือว่าเรื่องที่ค้างคาใจคุณอยู่เนี่ยคืออะไร อ่ะเอาล่ะมาเริ่มกันที่ตัวเขาก่อนนะคะ ตอนนี้ตัวเขาเป็นยังไงบ้าง เขาได้ไพ่ Six Swords ค่ะ หก ดาบนะคะ ก็เหมือนชีวิตหรือว่าเหมือนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือเรื่องอะไรต่างๆนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้แบบเฉพาะเจาะจงว่าเรื่องใดเนาะ เอาเป็นว่ามันยังไม่จบนะคะ มันยังจะต้องไปต่ออยู่นะคะ เหมือนพายเรือวนอยู่ในอ่างนะคะ ยังไม่ได้ไปไหน มันยังไม่จบไม่สิ้นนะคะ ต่อไปเป็นไพ่ Six Chalice นะคะ หกถ้วยนะคะ หกถ้วยเนี่ยก็เป็นไพ่เกี่ยวกับแบบคนในอดีตหรือเรื่องราวประสบการณ์ต่างๆในอดีตเนี่ยย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะทำให้ได้รู้สึกแบบเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ต่อไปเป็นไพ่ Prince of Pentacles ค่ะเด็กเหรียญนะคะ เป็นเด็กผู้ชายถือเหรียญค่ะ Uh, The Lovers ค่ะ Lovers ก็เป็นไพ่เกี่ยวกับความรักนะคะ ก็มีได้ทั้งสถานะที่เป็นบวกแล้วก็ลบนะ เราดูไพ่สรุปอีกทีหนึ่งนะคะ ได้ไพ่ The World ค่ะ The World ก็เป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือการที่เราจบบางสิ่งบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ อ่ะ ต่อไปตัวคุณล่ะ ตัวคุณเป็นยังไงบ้าง ตัวคุณได้ไพ่ Queen of Swords นะคะ ราชินีดาบหรือราชินีถือดาบนะคะ ก็เป็นการแบบใช้เหตุผลใช้ตรรกะต่างๆ หรือการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างได้นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ The Hanged Woman นะคะ ก็เป็นไพ่แบบคนห้อยหัวลงมานะคะ ก็ ปลดเรื่องเสื้อผ้า ปลดเรื่องพันธนาการทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เพื่อพักผ่อนอิริยาบถนะคะ พักผ่อนทั้งกายทั้งใจนะคะ แม้แต่เสื้อผ้าก็ไม่ใส่นะคะ ก็ไม่ได้คิดคิดอะไรแล้ว ตอนนี้อยู่ในช่วงพักนะคะ ต่อไปเป็นไพ่ Two Swords ค่ะ สองดาบหรือดาบสองคมนะคะการลังเลใจบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะยังไม่ได้ถูกตัดสินใจ หรืออาจจะแปลอีกอย่างหนึ่งได้ว่า บางสิ่งบางอย่างมันมันมีข้อดี และมันก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการที่คุณแบบตัดสินใจพักผ่อน หรือการจบก็ได้นะคะ ก็มีทั้งด้านบวกและด้านลบนะคะ ต่อไปเป็นไพ่ The Emperor ค่ะ Emperor เนี่ยก็เป็นไพ่จักรพรรดินะคะ ไพ่แห่งความมั่นคง ไพ่แห่งความแบบเข้มแข็ง และในขณะเดียวกันนะคะ ก็เป็นไพ่แห่งความอีโก้สูงจัดๆเหมือนกัน เพราะว่า เขาเป็นจักรพรรดินั่นเองนะคะ แล้วก็ไพ่สรุปเป็นไพ่ Eight Swords นะคะ แปด ดาบนะคะ แปด ดาบก็เป็นไพ่แห่งพันธนาการ การถูกรึงรัดนะคะ การขยับไปไหนไม่ได้ ก้าวเดินเข้าไปข้างหน้าไม่ได้ เป็นเหวข้างๆก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ ข้างหลังเนี่ยเป็นดาบ ถอยก็ไม่ได้ มือไม้เท้าเท้าอะไรถูกมัดไว้หมดนะคะ ก็ การอยู่ที่เดิม การถูกรึง การถูกพันธนาการนะคะ ขยับไปไหนก็ไม่ได้นะคะ ต่อไปแนวโน้มความสัมพันธ์ได้ไพ่ The Stars นะคะ The Stars เนี่ยเป็นไพ่เกี่ยวกับแบบ ความฝันความมุ่งหวังต่างๆนะคะ หรือการปลดปล่อย energy ต่างๆที่ไม่ดีออกมาจากร่างกายและจิตใจของเราในช่วงนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปเป็นไพ่ strength นะคะ strength เนี่ยเป็นไพ่ของความมั่นคง ความเข้มแข็งนะคะ ก็ต่อสู้ด้วยมังกรมือเปล่า ยังได้เลยอะ่ะ เออ ต่อสู้กับมังกรด้วยมือเปล่านะคะ เออ ต่อไปเป็นไพ่ The Hermit นะคะ The Hermit เนี่ยเป็นไพ่แบบฤาษีนะคะ เป็นไพ่เกี่ยวเกี่ยวกับความโดดเดี่ยว โดดเดี่ยวนี่อาจจะแปลว่าโสดก็ได้ หรืออยู่เดี่ยวต่างคนต่างอยู่เดี่ยวก็ได้นะคะ แต่อยู่ได้นะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะชำนิชำนาญด้วยสินะคะ ต่อไปเป็นไพ่ Ace of Swords นะคะ Ace of Swords เนี่ยหมายถึงการเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นที่ดีนะคะอืม และไพ่สรุปนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะคือไพ่ eight wands นะคะแปดไม้แปดคทาแปดไม้เท้านะคะ ความกระทันหันนะคะ ฉับพลันทันด่วนต่างๆนะคะ ถามว่าตัวเขาตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ตัวเขาอะก็ยังวนเวียนแต่คิดถึงอยู่ นะ แต่ไม่ได้เศร้านะ ก็คิดถึงตลอดแหละ แต่ว่ามันไม่ใช่ความเศร้าความเสียใจนะคะ คิดถึงเรื่องราวดีๆที่เคยมีด้วยกัน แต่ว่า มันมันกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว เขาก็ยอมรับสภาพยอมรับความเป็นจริงที่เป็นอยู่นะคะ ก็ ในเมื่อมันกลับไปไม่ได้แล้วเขาก็โอเคที่จะจบเพื่อเริ่มต้นใหม่กับตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ และถามว่าตัวคุณเป็นยังไงนะคะ ตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ตัดสินใจแล้วแหละว่ามันจบละพอละไม่อยากที่จะไปต่อละนะคะ ตอนนี้ขอพักก่อน ยังไม่ได้อยากจะมองใครหรือยังไม่ได้อยากจะกลับมาหรือยังไม่อยากคุยอะไรทั้งนั้น ช่วงนี้ขอพักก่อนนะคะ ตัดสินใจละ อยู่คนเดียวอยู่นิ่งๆไว้ก่อนนะคะ พัฒนาอะไรรอบๆตัวของตัวเองเนี่ยทำตัวเองให้มีความสุขที่สุดนะ ถึงแม้ว่าก็ยังหนักแน่นอยู่ในความสัมพันธ์หรือหนักแน่นเกี่ยวกับจิตใจของตัวเองก็ได้นะคะ ก็ยังไม่ได้แบบ จะไปไหนหรือจะไปมีใครนะคะ ก็ยังแบบ อ่ะอยู่ตรงที่เดิมยังคิดถึงอยู่นะ แต่ จะให้กลับไปคุยตอนนี้มันไม่ มันไม่ได้แล้วปะ หรือมันเป็นการตัดสินใจแล้วอะเราตัดสินใจแล้วเราจะไม่กลืนน้ำลายตัวเองเด็ดขาดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นตัวเขาหรือตัวคุณก็ได้นะ แต่ทั้งสองคนเนี้ยทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยโชยังไม่เห็นใครที่ฟูมฟายหรือว่าอยากจะขอร้องอ้อนวอนเธอให้กลับมา ยังไม่มีนะคะ ไม่ได้มีใครที่แบบเป็นหนักอะเออ และแนวโน้มความสัมพันธ์เป็นยังไงนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์โชมองว่า ต่างคนต่าง คิดว่าอยากจะไปทำอะไรของตัวเองนะคะ เดินตามความฝันของตัวเอง ด้วยความมุ่งมั่นด้วยลำแข้งของตัวเองนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าอยู่ได้แหละ อยู่คนเดียวก็อยู่ได้ ไม่มีเธอก็อยู่ได้นะคะ ถามว่าแฮปปี้มากไหม มันก็ทรงๆ มันก็ไม่ได้แฮปปี้มากนะคะ พยายามเริ่มต้นใหม่กับตัวเองนะคะ พยายามเริ่มต้นทำบางสิ่งบางอย่างที่แบบมีคุณค่ามีคุณประโยชน์กับตัวเอง และ เอ่อค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยสินะ ก็ เท่าที่ดูนะคะ ก็ไม่ได้มีใครเครียด ไม่ได้มีใครเจ็บปวดแบบทุรนทุรายแล้ว ต่างคนต่างแบบ ตอนนี้ขอไปทำอะไรของตัวเอง ไปทำตามความฝัน ไปทำตามแบบความคิดความรู้สึกของตัวเองนะคะ ทำอะไรที่ไม่เคยทำมาในอดีต แล้วก็อยากทำมากๆนะ ประมาณนี้ได้นะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเปิดไพ่ Romance Angel Oracle นะคะ เพื่อเป็นไพ่แนะนำว่า เฮ้ย พี่ไพ่อยากให้คุณรอไหม หรืออยากให้จบนะคะ เดินหน้าต่อได้แล้ว พอแล้ว ไม่ต้องแบบไปเงาะไปตามอะไรแล้วนะคะ หรือนะคะ เรื่องที่คุณค้างคาใจกันอยู่เนี่ย มันคือเรื่องอะไรกันนะนะคะ ในกรณีที่แบบจบแบบค้างคานะ ในไพ่ Deception someone is wearing a false self mask in this relationship. Deception นะคะ Keep an open mind. Your soulmate may differ from your usual type and expectations. Keep an open mind. Free yourself. It's time to take back control of your life. ขออีกสักสองใบเนาะ <laughs> ขออีกสักสองใบดีกว่านะคะ เพื่อที่แบบ เออ ขอดูความชัดเจนนิดนึงเนาะ ในไพ่ Let go of control issues. Allow the situation to unfold naturally. Let go of control issues. ต่อไปเป็นไพ่ Attraction. You attract romantic love by enjoying this moment fully. โอเค ที่มันผ่านมานะคะ คือมันอาจจะเป็นช่วงที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้รักกันแล้ว แล้วเราก็พยายามฝืนความรู้สึกตัวเอง เหมือนเราใส่หน้ากากอะ อืม เหมือนเราใส่หน้ากากหากันเลยนะคะ ทั้งๆที่เราไม่ได้เสแสร้งหรืออะไรนะ แต่แบบมันเป็นความผูกพันมากกว่าโชว่านะ อืม คุณอาจจะคิดถึงกันแหละ แต่ว่าที่ผ่านมาเราอาจจะเพิ่งตระหนักได้ว่าเราก็ไม่ได้รักกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย ความรักได้จากเราไปนานแล้ว อย่างงี้ก็ได้นะคะ แล้วก็นะคะ ใน ในอนาคตนะ ถ้าคุณแบบ เปิดใจจริงๆอ่ะ มันมีคนเข้ามาอยู่แล้วล่ะค่ะ ขอแค่คุณปลดปล่อยตัวเองนะคะ ไม่ต้องพยายามกักตัวเอง ไม่ต้องพยายามห่วงตัวเองนะคะ ถ้าใครอยากจะเข้ามาก็ลองปล่อยให้เขาเข้ามาบ้างนะคะ คนคนนั้นเนี่ยอาจจะแตกต่างจากที่คุณคิด หรือแตกต่างจากสเปคที่คุณตั้งไว้อะไรต่างๆ คุณอาจจะไม่ได้คิดไม่ได้ฝันว่าจะเจอคนคนนี้ คนคนที่เราดึงดูดกันและกันทั้งๆที่แบบ ไม่ใช่แนวนี้เลยอะ่ะ คุณอาจจะชอบผู้ชายเซอร์เลยสุดท้ายได้ผู้ชายเนี้ยบ ผู้หญิงเนี้ยบมาอย่างนี้ก็ได้นะคะ อาจจะแตกต่างหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร คุณค่อนข้างที่จะดึงดูดกันทีเดียวนะคะ แล้วก็ คุณก็สามารถที่จะคบหรือดำเนินความสัมพันธ์ไปได้โดยที่แบบไม่ต้องการการ control ใดๆทั้งสิ้น เอาเป็นว่าตอนนี้ เรารู้ตัวแล้วแหละว่าเราอาจจะแบบเออต้องการ move on ได้ละ ถ้าคุณต้องการที่จะ move on จริงๆนะคะ เปิดใจนิดนึง มีคนเข้ามานะ สามารถมีคนเข้ามาได้นะคะ ในอนาคตหรือคุณอาจจะเข้าหาใครก็ได้นะ เปิดใจนิดนึงนะ แล้วก็จะสามารถดำเนินในเรื่องของความสัมพันธ์กับคนคนนั้นไปได้ค่ะ เอาล่ะเป็นยังไงบ้างคะ คนราศีกุมภ์คุณ happy ดีไหมนะคะ ขอให้ทุกๆคนสุขสมหวังในทุกเรื่องนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์แล้วก็กด see first ที่ Facebook Fanpage Chotika Tarot ให้โชว์ด้วยนะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปของโชว์ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย